สวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังรับชมช่องออกเบาเกมทุกเรื่องเกมลงมาที่นี่กับผมแอดมินแชม์วันนี้เราอยู่ในตอนที่3ของ Ghost of Tsushima นะครับตอนนี้เราจะมาทำภารกิจที่ชื่อว่าช่างตีเหล็กฉเฉลยสึกกันก็คือจะเป็นเรื่องราวต่อเนื่องหลังจากตอนที่แล้วเนี่ยที่เราเข้าไปในค่ายกันมองโกแล้วก็เราได้บอแสว่าทากาเนี่ยไปอยู่ที่ที่อื่นนะครับเดี๋ยวเราจะต้อง มาที่ตรงนี้นะก็คือเป็นภารกิจช่างตีหลักเอยช่างตีเหล็กเฉลยศึกเนี่ยครับก็คือตามรอยน้องชายมาที่อ่าวอาซามุกก็คือแต่ว่าตรงเนี้ยเราจะต้องไปพบกับเพื่อนของยูนาก่อนเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือนะครับโอเคเราจะไปกันเลยอ่าแล้วตอนนี้ก็คือแบบยังไม่ค่อยเข้าใจตัวเกมอะไรมากก็ จะขออภัยในความุลักงพลเรเราก็จะค่อยๆสำรวจไปพร้อมกันตัวระบบอะไรผมยังไม่ค่อยเข้าใจมันเท่าไหร่อ๋อวิ่งลงน้ำตรงๆเลยไม่ได้โอเคจะมีตรงน้ำลึก ีคนเป่าคลุยแล้วก็แบบดีเทลจะค่อนข้างเยอะแต่ว่าเราจะยึดที่ภารกิจหลักอย่างเดียวนะครับแล้วก็อาจจะมีเ,เป็นพวกภารกิจย่อยแบบแซมเข้าไปเป็นตอนเสริมพิเศษอะไรประมาณน,นในวอกทของเราแต่ว่าตอนนี้เราจะาไปที่อ่าวอาซา,าม,มกันก่อน Misunderstanding that was a scare out of trouble. And it worked. I offloaded that sour rice water, and you had to look over my shoulder for a month. You're paranoid, you owe me. taka's counting on us. I love the kid, but this is too dangerous. It will never work. We'll make it work this the samurai? You can call me Lord Sakai. <gasps> Forgive me, my lord. I am Kenji, upstanding merchant, renowned sake brewer. And the best swindler on the island. That's why he's going to help us rescue my brother from Azamo Bay. That town's a fortress. If the Mongols took it, we'll need an army to penetrate the walls. Or a single delivery of sake. <laughs> It'll never work. Get your sake ready. We'll discuss the plan on the move. Ha, let's have a drink first. Talk this through now, Kenji. When we get close to the town, you can hide in the cart with the sake. The Mongols won't search it. Not anymore. It's the same sake delivery I always sell them. They love my Dars. Dars, Mughal! Give a Dars now! You've been doing business with the enemy. I keep the Mongols drunk, and they let me keep my head. Ose, you sure you want to go through with this? Anything for Taka. How bad is the occupation in Azlomobay? A few people fought back. The ones left alive are prisoners, or slaves. But you never saw Taka? No. But someone's been working the forge the past few days. Maybe it's your brother. How long have you two known each other? Since I was too young to know better. I was just starting to brew a sake. Sold Yuna my first batch. Huh. Tasted like piss, but it was cheap. For a while I tried to get Taka's help selling it. it turned out he was too soft. People told him sob stories, and he give them sake, free of charge. Yeah, even I. Mongols! Damn, yeah, you two better get in the cart. There aren't many. I can handle them. No, Jin. Taka is so close. Please. Alright. Uh, จินประท้าตรงๆนะให้ไปซ่อนที่เวียนสาเกเอาเต็มที่มาจะซ่อนยังไงแม่แล้วก็มือดูเหมือนว่าน้องชายอ่าทากาเนี่ยจะเป็นคนที่ที่แบบว่าขายของไม่ได้นะเป็นคนแบบใจอ่อนโอ้โหเข็นข้ามไปดิ๊ด เป็นภาษาสากลจริงๆนะครับน้ำเมาออตั้งแต่ยุค คงบอกว่าคืนนี้คงได้หวานปากกันแล้วอ่ะอันนี้คือแปะอันนี้คือดานะครับเลยนะถ้าเป็นภาษาไทยคงบอกว่ายันหวาน This is this Where we part ways. Keep the mongols drunk and distracted. I'll do my best. Stay safe, Kenji. And you, Lord Sakai. Taka's waiting for us. Let's go. Once we're done, I'll meet you at the crossroads behind town. Go on, watch that to scout ahead. This way. Remember, no alarms. we we'll do this quietly. For the prisoners supper. Got it. อ่าผมเชื่อว่าเราอาจจะได้เจอกับเคนจิหรือว่าภารกิจที่มันแบบชวนขำแบบนี้อีกครับแต่เราเรียกไม่รู้รู้สึกว่าเกมมีเคล็ดลับให้เราด้วยเป็นผู้คุมกำลังตรวจเชลยอยู่ ทีนี้เราต้องตามนายธาตุไปเพื่ออไปให้ถึงตัวทากะน,นะครับเดี๋ยวเราจะต้องตามนายธาตุคนนี้ไปเพื่อเรียกว่าอะไรนะาเรา,เรา,เ,ราเราจะปล่อยให้เขาคลาดกันไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวอ๋อโดดได้

เราจะโดดยังไงต่อวะ,อ,ะอย่างนี้โอ้โดดแรงไว้หน่อยนะเกือบโดนเห็นแล้วโอ้ย <c oughs> <c oughs> ตายไปสามคนแล้ว ก็เป็นเวลาแห่งความยากลำบากนะครับเป็นปร,ประชาชนชาวบ้านที่โดนรังแกอาจจะตามเสียงร้องไปก็ได้ใครจะไปรู้โอเค what is problem? Your blacksmith, Taka. His work is shoddy. I think he's sabotaging you. I knew it. Taka's here. He is only I'm a blacksmith too, and I'll do much better work. I cannot feed you I get rid of him. But be ready to prove yourself. He'll kill Taka. even gonna be oh

เราต้องรีบแอบก่อนนะครับเนื่องจาก่ซนะ่ Please, I need to rest. It's Taka. Please, Taka, what did they do to you? You're safe now. We need to move. We can't. they'll catch us just like the others this is lord sakai he'll protect us i need you to trust me tucker i need your help เราผ่านพาร์ทของการตามหาแล้วนะครับเราจะพยายามหนีกันออกไปจะตัดบ่อยนิดนึงเพราะก็งงๆเหมือนกันแล้วพาลาดไปไหลตับเหมือนกัน,นอยู่นะบอกว่าให้เราปีนถังขึ้นไป อาจจะเป็นซีกันถ้ารอดแบบนี้ก็น่าจะสบายใจเดี๋ยวเราจะให้สายลมนำทางว่าเราจะต้องไปที่ไหนกันนะครับอาจจะเป็นตามทางแล้วก็ขึ้นไปด้านบนโอ้ดูภาพดิสุดยอดมากแบบ ให้ฟีลเหมือนริมทะเลจริงอ,อ้ยไม่ใช่นะแอบเลยข้างทางโอโหไม่เห็นได้ไงวะอ่าโอเคทางสะดวกไปต่อ อุ๊ยอีกตับหนึ่งแอบบทันไหมโอ้โหแบบมันจะมีปุ่มที่ว่าให้บังคับท้าสู้ไปเลยนะครับเอ๋อนี่จะชวนทะเลาะอย่างเดียวอ่าดูเหมือนว่าสายลมจะพัดเราขึ้นไปด้านบนนี้ ah the horses they're coming for us get in the tall grass and stay down oh. Genji, Taka. you made it were you followed no but we can't go back to my place it's crawling with mongols we should go oh. we have to put some distance between us and Azamo Bay. I haven't seen a Mongol since dawn. I think we're clear. We need to figure out where to go next. There's a place up ahead where you can see most of his zahara. Everyone, alright? I could use a drink and some sleep. I can help with one of those. Okay. you've been quiet. h i s t o r ดูมนจะถูกคอกันนะกับทีมนี้มีพ่อค้าเหล้าคนหนึ่งมีโจรสาวแล้วก็มีช่างตีเหล็กน้องชายอะเดี๋ยวมาดูว่าจะฟอร์มพันธมิตรกันยังไง It's just over that ridge. And... One of the best on the island. Good place to make tools. Maybe something to get gin over the walls of Castle Canada. What do you say, Taka? My lord, I'll do anything to repay you for freeing me. Thank you. Taka, Kenji, get some rest. We can't stay here long. How are you doing? I have my brother back. He's shaken up. Can you get him to Komatsu in one piece? With food and rest, he'll be fine. Your brother wasn't the only prisoner in Azumo Bay. You're going to save them. And make their captors suffer. Good. Write for Komatsu Forge. I'll join you when I can. Jin. <Thank> you. อ่าดูเหมือนว่าจะจบไปอีกเคสหนึ่งอ่าตำนานเรื่องลือขึ้นมาทันทีนะครับโอ้โหสมุเวยพระเนจร เลือดเพิ่มอีกหน่อยนึง่งปลดล็อกอาวุธนักรบปีศาจชนิดใหม่มีดว้าง A w e l l อ a อาวุธ d ัก a d รบ c ี n าชนิ อ่าเดี๋ยวเราจะได้มีค้างมานะครับอ่าโอเคยังไงวันนี้มันก็สักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตัดไว้เท่านี้ก่อนแล้วดูเหมือนว่าต่อไปเราจะต้องไปที่โรงหลอมของทากะกันนะโอเคก็ขอขอบคุณมากนะที่รับช่วงมาถึงตรงนี้แล้วก็หวังว่าวิดีโอถัดไปมันน่าจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะโอเคแล้วเดี๋ยวพบกันทีในตอนหน้าอ่าผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ All about game ทุกเรื่องเกมรวมไว้ที่นี่